สำหรับขั้นตอนในการสร้างภาพอินโฟกราฟิกนะคะ ในคลิปก่อนหน้านั้นก็พูดไปคร่าวๆแล้วว่ามีหลักการสร้างยังไงเนาะ ทีนี้ก็จะมาสรุปให้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนักศึกษาจะต้องทำการวางแผนก่อน ว่าเราอยากจะทำเรื่องอะไร อยากจะแชร์ข้อมูลอินโฟกราฟิก ไอเดียดีๆยังไงให้คนรับรู้รับทราบแล้วเขาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเกิดประโยชน์ เพราะภาพของเราถ้ามันเกิดประโยชน์กับเขา มันก็จะส่งผลดีกับเราด้วย ทำให้ข้อมูลของเรามันเกิดประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ในโซเชียลมีเดียนะ ทำให้เขาสามารถมาติดตามข้อมูลของเรามากขึ้น หนึ่ง เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำเรื่องอะไร ทำให้ใครนำเสนอผ่านช่องทางไหน อย่างเช่นอาจารย์กำหนดเลยว่าเราจะต้องทำงานส่งอาจารย์นะคะ เพื่ออาจารย์จะเอาไปแชร์ในเพจของสาขา ดังนั้นก็ต้องนำเสนอผ่าน Facebook ต่อมาต้องวางขอบเขตรูปแบบของอินโฟกราฟิกว่ามันมีขอบเขตข้อมูลเนื้อหาประมาณไหน เราจะดีไซน์แบบไหนต่อไปนะ อันที่สองคือคุณไปหาข้อมูลในเรื่องที่คุณสนใจนั้นๆ ให้มันได้ข้อมูลที่มากพอ อย่างเช่น หามาจากหนังสือ หามาจากงานวิจัย หามาจากแหล่งข้อมูลท่องเที่ยว มีข้อมูลต่างๆแล้ว ต่อมาคุณจะเล่นในเรื่องอะไร อย่างเช่น สถิติที่น่าสนใจนะ สมมุติคุณอยากเล่นในเรื่องสถิติของจังหวัดอุดรธานีว่าคนนิยมไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว แต่ละที่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างไร ก็สามารถแชร์เป็นสถิติได้ คนก็จะสนใจมากขึ้น หรือแชร์ข้อมูลที่มันมีประโยชน์ มีคุณค่า อย่างเช่น แนะนำการเรียนหนังสือ แนะนำการเก็บเงิน อันนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับผู้คน เขาสามารถเก็บภาพของเราเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะคะ ต่อมาการสร้างเรื่องราวหรือ storytelling ของเราเนี่ย ให้มันสั้นกระชับได้ใจความ จัดสรรพื้นที่ จัดสรร layout ให้มันมีเนื้อหาที่กระชับเป็นกลุ่มๆ มาแบ่งขอบเขตให้มันชัดเจนเข้าใจง่าย ในข้อต่อไปการดีไซน์ จริงๆแล้วการดีไซน์ก็หนึ่งในเรื่องของฟอนต์นะคะ ก็ฟอนต์ให้มันดูเหมาะสมกับเนื้อหา ต่อมาในเรื่องของสี สีก็เหมาะสมกับเนื้อหาเหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับความสวยงาม ก็จะเป็นสีแนวชมพู แนวสีแดงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความเคร่งขรึม ความสุภาพก็จะเรียบหรู จะเป็นสีดำ สีน้ำเงิน สีทึบๆหน่อยนะคะ ออกแบบดีไซน์ก็จะมีโปรแกรมอย่างเช่น Photoshop Illustrator หรือเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมฟรี ก็คือเป็นเว็บไซต์ฟรี อย่างเช่น Canva หรือว่า Piktochart ให้สามารถนำไปออกแบบได้แป๊บเดียวนะ แล้วต่อมาก็คือการโปรโมทนะคะ ก็คือการโพสต์บน Facebook เวลาจะโพสต์นะ เวลาเราทำร้านขายของแบบนี้ ก็จะมีช่วงเวลาในการโพสต์ ต้องนึกถึงว่าคนนิยมเล่นโซเชียลมีเดียช่วงไหนมากที่สุด อย่างเช่น คนนิยมในช่วงตื่นนอนตอนเช้า ก็จะเล่นมือถือก็ประมาณ เจ็ดโมง ต่อมาช่วงพักกินข้าว สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงเขาจะเล่นมือถือ หรือเขาเลิกงานเขากลับบ้านช่วงประมาณหกโมง หนึ่งทุ่ม สองทุ่มอย่างนี้ คนก็จะสามารถคลิกที่ภาพดูมือถือดูข้อมูลโซเชียลมีเดียทำให้ภาพของเราเป็นที่นิยมมากขึ้นนะ ที่หลักในการออกแบบบนภาพบน Facebook เนี่ยนะคะ ก็คือมันจะมีที่เราเห็นอะเวลาคนเขาทำเพจเนาะเขาจะมีภาพอย่างเช่นภาพ cover แล้วก็ภาพโปรไฟล์เพื่อให้คนรู้ว่ามันน่าเชื่อถือไหม อันนี้เรื่องเพจอาจารย์ขอข้ามนะคะ เพราะอาจารย์ไม่ได้ให้สร้างเพจเนาะ อาจารย์ให้สร้าง story ของอินโฟกราฟิกอ่ะให้มาดูเรื่องนี้นะคะ เวลาสมมุติจะสร้างอินโฟกราฟิกแบบมี story ใน Facebook เราก็ไม่สามารถที่จะทำในแผ่นเดียวได้มากพอ เพราะว่าบางทีเรื่องราวมันยาวแล้วเราก็สามารถทำให้เป็นช็อตๆ เป็นภาพๆ ให้เราสามารถคลิกดูทีละภาพได้ ก็จะมีแนะนำนะคะ การวางแบบในการโพสต์มันจะมีหลายแบบ อย่างเช่นกล่องแรกนะ ก็คือเขาจะตั้งภาพในในแนวนอน เขาจะสร้างภาพขนาดนะ หนึ่งพันสองร้อยคูณแปดร้อย พิกเซล เวลามองก็จะเป็นแนวนอน แนวนอนหนึ่งภาพ ต่อไปก็จะเป็นภาพย่อยๆข้างในนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ อย่างเช่น หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย เวลาโพสต์มันก็จะเห็นภาพแรกใหญ่ๆ ภาพแรกตัวนี้ horizontal ก็คือแบบแนวนอนนะคะ ก็จะมีสองแบบก็คือ หนึ่งพันสองร้อยคูณแปดร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยคูณหกร้อย อันนี้ก็เป็นระดับที่คนนิยม หรือถ้าเราจะ boost post ก็คือโพสต์บนเฟซบุ๊กอะทีละโพสต์ ก็สามารถโพสต์ภาพเดียวแบบแนวตั้งได้ที่คนเขาเห็นชัดๆนะคะ อย่างเช่นขนาด เก้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซล จะเห็นภาพเป็นแนวตั้งที่เหมาะสมในการคลิก เวลาคนเขาดูในมือถือมันจะชัด หรืออีกที่นิยมแบบหนึ่งก็คือแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยก็คือ หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย นะคะสำหรับด้านซ้ายสองรูปนี้แบบ vertical ก็คือทิศทางของเขาจะเป็นภาพแนวตั้ง ถ้าเป็นภาพแนวตั้งเขาอยากให้ภาพแนวตั้งเขาเด่น สมมติภาพที่เราถ่ายมันเป็นโซนแนวตั้ง ก็ควรจะกำหนดที่ แปดร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย หรือที่ หกร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย ก็ได้นะคะ เวลาโพสอะไรมันก็จะสไตล์ในการโพสมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะทำให้คนสามารถคลิกดู step step แต่ละภาพได้นะคะ อาจารย์มีเว็บไซต์แนะนำอย่างเช่นเว็บนะคะของเพจที่ชื่อว่าสรุปให้ อันนี้เป็นเว็บที่คนนิยมมากแล้วเขาหารายได้จากการสร้างอินโฟกราฟิกนี้แล้วคนก็ไปติดตามเขา เขาก็เอาหนังสือแต่ละเรื่องมาย่อสรุปเรื่องราวที่เขาอ่านแล้วก็เป็นประเด็นนะคะ อย่างเช่นหนังสือเล่มนี้นะคะของจิตแพทย์ของญี่ปุ่นนะเขาก็เล่าเป็นเรื่องๆอ่ะในเรื่องที่เขาอ่านมีมีพฤติกรรมอะไรที่มันน่าสนใจบ้างเขาก็เล่าเป็นภาพนะคะ ภาพขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองนะคะ อย่างเงี้ยเขาก็อันนี้เขาทำเก้าภาพ ภาพแรกของเขาแนะนำก่อนหนังสือเรื่องอะไร มีประเด็นอะไรบ้าง เล่ามาสรุปจากหนังสือทั้งเล่มอะสรุปให้เหลือแค่เนี้ยนะคะ อินโฟกราฟิกที่คนเขาติดตามเขาอ่านได้ในในภาพนะคะ พอโพสต์แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะเห็นว่ามีเรื่องราวอะไร เขาก็จะคลิกเข้าไปอ่านนะคะ อันนี้ดูในจอนะคะ แต่ถ้าดูในมือถือก็ชัดเหมือนกันนะคะ เล่าเรื่องเป็นประเด็นเป็นประเด็นไป หนึ่ง ดีไซน์ของเขาเห็นไหม เข้าใจง่าย ใช้สีไม่เยอะ สบายตานะ เล่าเป็นประเด็นเป็นเรื่องๆ มีบทสรุปให้แถมมาให้ แล้วก็จากประเด็นนั้นเขาตีกรอบมาเขาได้ภาพอะไรบ้างนะคะ เพจหนึ่งที่แนะนำอย่างเช่น เพจของ CareerFact นะคะ อย่างเช่นรูปเนี้ย รวม สิบ แอปที่มนุษย์ productive ต้องมี ก็คือเขาจะต้องการเล่าว่า สิบ แอปที่คนพวก creative ต่างๆ เขาควรจะมีมีอะไรบ้างนะคะ คลิกเข้าไปภาพแรกแนะนำเห็นไหมโปรโมทก่อน หนึ่ง มีภาพโปรโมทเห็นหลักก่อน สอง มีโปรแกรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ แล้วโปรแกรมนี้มันภาพเป็นยังไง ต่อมามันทำอะไรได้บ้าง เห็นไหม แยกเป็นเรื่องๆ แยกเป็นประเด็นออกมา ทำให้เขารู้ในภาพภาพเดียวของโปรแกรมนั้นๆนะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเห็นไหม เวลาโพสต์ คนก็ถ้ามันมีประโยชน์กับเขาอ่ะ คนเขาก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เวลาสร้างเพจอะไรแบบนี้ มันเป็นรายได้ของเจ้าของเพจนะ คนมาติดตามเยอะก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามานะคะ อย่างนี้เป็นมนุษย์เงินเดือน เขาก็เล่าเป็นไทม์ไลน์ของแต่ละปีเขาทำอะไรบ้าง เขาให้ข้อคิดอะไร ประเด็นที่น่าสนใจของเขา อันนี้เป็นแบบไทม์ไลน์ ตะกี้ก็เป็น CareerFact เนาะที่เปิดลิงก์ให้ดูนะ แล้วก็อันนี้ก็สังเกตว่าการดีไซน์ของเขาใช่ไหมคะ อ่านง่ายเข้าใจง่าย ภาพชัดเจน เห็นมองภาพว่าเห็นในมือถือในจอมือถือจอเดียวอะรู้เรื่อง หรือเปรียบเทียบประเด็นต่างๆ ใช้สีสันนะ สีสันที่ไม่เยอะเกินไป แล้วภาพต้องอ่านข้อความออกเด่นชัด อันนี้ก็ใช้ Piktochart ทำได้นะคะ ใช้ Piktochart ทำได้ หรือในเรื่องของบริษัท Bitkub Academy ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้เรื่องการเงินนะ เขาก็แบ่งเป็น part part เหมือนกันนะคะ เป็น part part เราเป็นภาพภาพนะคะ เรียงลำดับตัวเลขได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่อาจารย์จะสั่งการบ้านพวกเราจะให้เวลาทำสองอาทิตย์เนาะ งานที่ให้ทำก็คือให้เราสร้างภาพอินโฟกราฟิกจำนวน หก ภาพนะคะ ขนาดตามความเหมาะสม อย่างเช่นจะเป็นแนวตั้ง เก้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย หรือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม หนึ่งพันสองร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้นะคะ คือภาพไหนที่น่าสนใจอาจารย์จะเอามาลงเพจของสาขา หัวข้อนะคะก็คือเกี่ยวกับให้ความรู้แล้วมันเกิดประโยชน์กับคนทั่วไป อย่างเช่นให้ความรู้ทางเทคโนโลยีต่างๆ แนะนำมือถือยอดฮิตของวัยรุ่น แนะนำเทคนิคการเรียน แนะนำความรู้ทางการเรียนคอมพิวเตอร์อย่างนี้ ให้เราเลือกประเด็นมาหนึ่งเรื่อง หรือจะหาข้อมูลจากหนังสือที่เราอ่านสักเรื่องหนึ่ง แล้วเราก็มาสรุปใจความสำคัญให้มันเป็นหน้าๆนะคะ เล่าเรื่องราวต่อไป ข้อเตือนก็คือไม่ใช่ไปก๊อปในเน็ตแล้วมาวางที่ภาพเท่านั้น คุณต้องสกัดข้อมูล ต้องเอาข้อมูลที่มันเป็นประเด็นสำคัญเท่านั้น มาสร้างนะคะ ให้ได้ใจความกระชับเหมาะสม แล้วก็การส่งงานก็คือให้เราเซฟเป็นภาพ ดอท พี เอ็น จี นะคะ โดยเรียงลำดับภาพมาให้อาจารย์ด้วย เพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าลำดับไหนเป็นลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็ให้ทำหกภาพ โดยภาพที่หนึ่งก็จะเป็นภาพปกแนะนำนะคะ ภาพที่สองถึงหกเนี่ยก็จะเป็นภาพที่คุณเล่าเรื่องแต่ละประเด็นนะคะ เอาหกภาพ ผลงานนักศึกษาที่น่าสนใจ อาจารย์จะเอาไปแชร์ในเพจสาขาเพจนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ สิบ คะแนนนะคะ เป็นโปรเจกต์ของวิชาของเรา อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้ว ก็จะให้เวลาทำสองอาทิตย์เนาะ ทำมาให้ดีๆนะคะ แล้วอาจารย์ก็จะเอาผลงานของเราไปโชว์กับเพื่อนๆในสาขานะคะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นโปรแกรม Piktochart นะคะ ที่อาจารย์แนะนำใช้สำหรับการออกแบบอินโฟกราฟิกแบบง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ถนัดการใช้พวก Illustrator หรือว่า Photoshop ก็สามารถใช้เครื่องมือ Piktochart ในการออกแบบได้นะคะอ่าเขาก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกเหมือนกันนะคะว่าเราอะชอบรูปแบบไหน อย่างเช่นแบบ how to ให้ความรู้ก็จะมีข้อมูลแล้วก็มีภาพ ซึ่งภาพเราต้องเตรียมนะคะว่าเราจะทำเรื่องอะไรเนาะ หรือจะเป็นแบบ ไทม์ไลน์นะคะ เป็นแบบ ไทม์ไลน์ก็คือแบบแบ่งเป็นช่วงเวลา แล้วก็จะใส่ข้อมูล แล้วก็หาภาพประกอบให้มันเข้ากับข้อมูลนั้น หรือจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน article ก็คือแบ่งส่วนของกลุ่มข้อมูล แล้วก็หาภาพประกอบ แล้วก็เล่นสีสันเป็นบล็อกๆไปนะคะ แต่ทีนี้เราทำใน Facebook ขนาดมันก็จะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคะ ก็แนะนำถ้าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ หนึ่งพันคูณหนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย หรือว่า เก้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสองร้อย ก็ได้นะคะ อันนี้คือขนาดพิกเซลในการเซฟภาพนะคะ ก็มีหลายรูปแบบแบบดอกไม้ อันนี้ก็คือเขามีรูปแบบให้เราเลือก เราคิดว่าเราเหมาะกับรูปแบบไหน แล้วก็เลือกแบบนั้นเป็นแม่แบบก่อนนะคะ หรือถ้า Piktochart ก็สามารถล็อกอินทั้งสองเว็บอะสามารถล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Google ของเราก็ได้นะคะ พอเข้ามาเขาอาจจะถามว่าเราทำอาชีพอะไรเราสนใจด้านไหนเนาะนะคะ ตรงด้านซ้ายก็จะมีเมนูหลายๆแบบให้เราเลือกนะคะ อย่างเช่น create new ก็คือสร้างใหม่เนาะเขาจะถามว่าสร้างใหม่เนี่ยคุณจะเลือกข้อมูลแบบไหน อย่างเช่น อินโฟกราฟิกนะ ก็ลองเลือกดูนะ มันก็จะมีเห็นไหม แบบนี้ก็เยอะนะคะ น่าสนใจเยอะ มีหลายแบบให้คุณเลือกเลย ชอบแบบไหน อย่างอันนี้เกี่ยวกับวัคซีน อย่างเช่นใครจะทำเรื่องโควิดก็สามารถเลือกได้ อย่างเช่นสมมติอาจารย์เลือกอันนี้ แล้วก็ use template เนาะ อ่า เขามีหัวข้อให้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูขนาดทั้งหมดก่อน ตอนนี้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ตัวมันจะเป็นบล็อกบล็อกใช่ไหม มันจะเป็นบล็อกบล็อก สมมติบล็อกไหนเราไม่เอานะคะ เราก็กด delete บล็อกนั้นก็จะหายนะ เอาเมาส์คลิกทีละบล็อก แล้วก็สามารถกด delete ได้ ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปนะคะ สมมติจะเอาบล็อกนี้บล็อกเดียวเนาะ แล้วขนาดของมันรู้สึกมันเล็กเกินไป อาจารย์ก็จะมา setting นะคะ แล้วก็กำหนดขนาด พี เอ็กซ์ ก็คือ พิกเซล อย่างเช่นจะเอา เก้าร้อยหกสิบ สูง หนึ่งพันสองร้อย โอเค อันนี้บล็อกแรกนะคะ ก็เป็นเหมือนเป็นภาพหลักของ Facebook เราสามารถไปแก้ได้ แล้วก็ด้านซ้ายจะมีพวกแบบ text box background แล้วก็สามารถอัปโหลดเข้าไปได้ มี มี shape ไอคอนต่างๆ ให้เราใช้งานได้ง่ายนะ มีดีไซน์เป็น list ก็สามารถเอาดึงพวกดีไซน์พวกนี้เอาไปใช้ในชาร์ตของเราได้ อย่างเช่นลองเลือกตัวนี้ มันก็จะมาอยู่ในหน้าจอของเรา เราก็สามารถที่จะเลือกได้ลบได้ ไม่ชอบก็ลบนะ background สมมติเอา background สีขาว มันก็จะเปลี่ยนสีทาง background สมมุติไม่ชอบก็กด back อันนี้ต้องเสียตังค์ tool ต่างๆก็คือเป็นชาร์ต แล้วเราสามารถใส่ข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะออกแบบเป็นรูปของกราฟให้เรานะคะ ในเรื่องของกราฟิกเนี่ย มันก็จะมีพวก illustration ก็คือพวกวัตถุที่เป็นกลุ่มที่เราสามารถดึงคนกลุ่มที่เขากำหนดลากมาใส่ในเพจของเราได้ แล้วก็สามารถดึงขยายได้นะคะ มีอะไรอีกที่น่าสนใจ Shape icon สมมติอยากได้สี่เหลี่ยมอ่ะ ดึงสี่เหลี่ยมมา แล้วตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบว่ามันเป็นสีดำก็สามารถขยายแล้วก็เปลี่ยนสี เช่นอาจารย์อยากได้สีขาวนะคะ มีลายก็เป็นพวกเส้นต่างๆนะคะ เส้นต่างๆ สมมติอาจารย์เลือกเส้นนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนขนาดของเส้นได้ Photo เขาก็มีอ่ะ photo ให้เราด้วยนะ photo เยอะแยะเลย มีอะไรอีก photo frame เป็นภาพที่เป็นส่วนๆนะ แยกชิ้นส่วนสามารถดึงออกมาใช้ได้นะคะ ก็คือ photo frame ตัวนี้ อย่างเช่นข้างในนี้สามารถดึงภาพของเราแล้วลากไปวางได้นะคะ photo frame จริงๆเว็บนี้มันมีตัวเลือกให้ใช้งานเยอะนะคะ ทีนี้สมมติสร้างเสร็จแล้วเนาะ อ่ะ อย่าง อย่างตัวนี้มันก็จะเป็นส่วนๆนะ สมมุติสร้างเสร็จแล้วก็สามารถ preview ได้ ก็คือจะเห็นเป็นส่วนๆ เป็นบล็อกบล็อกมาเลยนะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลด เขาก็จะบอกว่าดาวน์โหลดแบบไหน สมมติเป็น พี เอ็น จี ส่วนใหญ่จะ พี เอ็น จี เนาะ แล้วถ้าเกิด up level คือเสียตังค์จะเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ PowerPoint นะคะ ที่เราลองโหลด อ่ะ ลองเลือกเป็น พี เอ็น จี แล้วกดดาวน์โหลด พี เอ็น จี ระหว่างนี้เราก็รอเขานะคะ ทีนี้ภาพที่ได้อะคือมันจะยาวมาก คือถ้าเราเซฟอย่างเงี้ย มันจะมายาวหมดเลย แล้วทีนี้เราต้องตัดภาพเอา นักศึกษาจะเลือกเซฟทีเดียวแล้วมันจะเป็นแบบยาวๆแบบนี้ เราค่อยไปตัดเอาเพื่อให้มันเป็น Facebook เพราะว่าเวลาโพสต์ Facebook มันจะยาวแบบนี้ไม่ได้ ต้องนักศึกษาจะต้องเอามาตัดแบ่งเป็นส่วนนะคะ หรือเราจะทำตั้งแต่ในโปรแกรมก็คือเราต้องลบส่วน แต่แต่ละส่วนตรงนี้ออกไปเลยนะคะมันก็จะได้ภาพแรก แล้วเราก็เปลี่ยนหัวข้อก่อน เปลี่ยนฟอนต์ก่อน สมมติอาจารย์มีเรื่องเกี่ยวกับหลักความมั่นคงทางการเงิน อันนี้อาจารย์ก็อ่านหนังสือ เอาหนังสือของเกี่ยวกับเรื่องเงินมาอ้างอิงเนาะ สมมติมีหัวข้อแล้วก็สามารถปรับฟอนต์ ที่เราชอบได้ ปรับขนาดฟอนต์ได้ แล้วตัวหนังสือถ้าเกิดมันติดกันไปสามารถขยายได้ ความสูงของตัวหนังสือ เดี๋ยวอาจารย์ หาภาพหนังสือไปก่อนนะ สมมติหนังสือ สมะ Money Summary สมมติอาจารย์จะเอาภาพนี้นะคะไปสร้างอินโฟกราฟิก อาจารย์ก็จะเซฟก่อนไปที่เว็บของเรา แล้วเราก็ไปเลือกคำว่าอัปโหลดภาพนะคะ browse image หาภาพที่เราโหลดมาตะกี้ Money Summary เมื่อได้ภาพมาแล้วเราก็ลากภาพนั้นมาใส่ ใน Piktochart มันไม่มีเครื่องมือตัดภาพดังนั้นเราก็จะหาตัวช่วยที่มัน สามารถนำภาพให้มันไปอยู่ในกรอบได้นะคะ Photo Frame อ่า นี่แหละ Photo Frame สมมติอาจารย์เลือก Photo Frame เป็นภาพภาพหนึ่งมา อ่า เดี๋ยวนะ มันจะเป็น Photo Frame ก็คือเราอ่ะเอาภาพของเราไปยัดใส่ใน ในกล่องนี้นะคะ แล้วอาจารย์ก็เอาภาพอันเนี้ย อันนี้คือโหลดมาไปวางใส่ Photo Frame นะคะ แล้วมันสามารถที่จะ แบบขยาย ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ ขยายเพื่อให้ขอบของภาพอ่ะมัน มันเกินนะคะ มัน มันเกินจากขอบขาวๆเนี้ยนะคะ แล้วเราก็กด Done โอเค อาจารย์ก็จะขยายภาพนี้เพื่อเป็นภาพหน้าปก สมมุติอาจารย์ทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับการสรุปหนังสือใช่ปะ สมมติอันนี้เป็นภาพปก เราได้ภาพปกแล้ว แล้วเราก็ค่อยมา ทำการเซฟ เซฟก็คือเซฟในเว็บนี้นะ เราก็สามารถกลับมาแก้ไขให้ไขได้ ทีนี้ดาวน์โหลดก็ไฟล์ format เป็น พี เอ็น จี นะคะ ดาวน์โหลดมาครั้งเดียว ก็คือเราตกแต่งให้มันเสร็จในในภาพนี้ภาพเดียว มันก็ พอโหลดมาปุ๊บ มันก็จะเป็นขนาดขนาดแรกอันเดียวนะคะ ก็จะอาจจะมี Piktochart กำหนดมาให้ ก็คือ ให้เครดิตเขาเพราะเขาเป็นคนออกแบบให้เรานะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ให้มันได้หกภาพ ตอนนี้ได้หนึ่งภาพแล้ว เราก็ทำเพิ่มอีกห้าภาพนะคะ ก็ สามารถตกแต่งทีละภาพเนาะ แล้วก็เวลาได้เสร็จแล้วเราก็ สามารถทดสอบโดยการโพสต์ ลง Facebook สมมติอันเนี้ยก็จะเป็นภาพแรก ถ้าเรามีครบห้าภาพมันก็จะเป็นแบบเรียงต่อกันที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวขอวิธีทดสอบอ่ะเราก็สามารถ ตั้ง status เป็น only me ก็คือ private ก็คือเราเห็นคนเดียวแล้วเราก็โพสต์นะ อันนี้เป็นการโพสต์ทีละภาพ นะถ้าเรามีหลายภาพมันก็จะเป็นสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเห็นไหม เออขนาด เก้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย มันจะเป็นขนาดที่เวลาเราดูในมือถือมันจะพอดีนะคะ มันจะพอดีกับเรื่องราวของเรา นักศึกษาก็ลองเอาเรื่องที่อยากที่สนใจแล้วก็ไปออกแบบดูนะว่า สนใจเรื่องอะไรอยากแชร์ความรู้ไอเดียอะไรให้ คนในสังคมโซเชียลมีเดียเขาสามารถเรียนรู้ข้อมูลกับเรานะคะ ก็ลองออกแบบดูนะง่ายๆไม่ยากเนาะ